สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยจะเอารถไถมาพรวนดินยกร่องเพื่อที่จะเตรียมปลูกผักในช่วงหน้าหนาวนะครับ เดี๋ยวผมเอารถไปจอดนะครับ แล้วผมจะถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูใกล้ๆกันนะครับ ว่ารถไถพรวนดินมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ ครับและตอนนี้นะครับผมก็ได้เอารถไถมาจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปดูแบบใกล้ๆเลยนะครับ ว่ารถไถมินิหรือว่ารถไถพรวนดินนะครับ มีการทำงานแบบไหนนะครับ รถไถพรวนดินนะครับ มีทั้งหมดหกเกียร์นะครับหกเกียร์เดินหน้านะครับสองเกียร์ถอยหลังนะครับ ส่วนโรตารี่นะครับ หรือว่าจอบหมุนนะครับ สามารถถอดเปลี่ยนออกมาใส่ไถหัวหมูก็ได้นะครับ อยู่ที่เราต้องการจะใช้งานนะครับ และส่วนมือหมุนตัวนี้นะครับ เวลาที่เราพรวนดินครับ เราสามารถปรับความลึกตื้นของจอบหมุนได้นะครับ ครับ และตอนนี้นะครับ ผมจะมาพรวนดินให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันครับ รถไถพรวนดินรุ่นนี้นะครับใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินนะครับ มันจะมีทั้งเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็เครื่องยนต์เบนซินนะครับ แต่ผมเลือกซื้อเป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ เพราะว่าราคาจะถูกกว่าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ รถไถพรวนดินมินิรุ่นนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคารวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ อยู่ที่ สามสิบ ใบเทานะครับ ส่วนวิธีการสตาร์ทเครื่องนะครับ รถไถรุ่นนี้ใช้วิธีการดึงสตาร์ทนะครับ ถ้าหากเป็นรุ่นที่ใช้กุญแจเปิดสตาร์ทนะครับอันนั้นจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ครับและตอนนี้นะครับผมก็ได้พรวนดินยกร่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ร่องประมาณนี้เลยนะครับ ความกว้างนะครับก็ขึ้นอยู่ที่เรากำหนดเองนะครับ จะเอากว้างขนาดไหนนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับเราว่าเราต้องการจะปลูกผักชนิดไหนนะครับ เราจะต้องการร่องแคบร่องกว้างนะครับ เราก็กำหนดเอาเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ผมจะมาอัปเดตให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ